ปี 1917 นะครับเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์รัสเซียนะครับนั่นคือปีการปฏิวัติของรัสเซียเป็นจุดที่อาณาจักรรัสเซียนะครับผมจักรวรรดิรัสเซียล่มสลายลงการปกครองที่มีการนำโดยพระเจ้าซาร์ซึ่งต่อเนื่องกันมาหลายร้อยปีนะครับได้พบจุดจบลงแล้วก็โดนเปลี่ยนแทนที่ด้วยการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ พื้นที่ชีวิตสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะเริ่มต้นการเดินทางไปยังประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผมประเทศรัสเซียนะครับแน่นอนว่าประเทศใหญ่ขนาดนี้ต้องมีหลายๆเรื่องราวให้สำรวจกันอยู่แล้วนะสัปดาห์แรกเราจะไปค้นหาเรื่องคอมมิวนิสต์ในรัสเซียกันและที่ที่2นะครับเราก็จะไปดูเรื่องศาสนาพุทธในรัสเซียนะครับแล้วก็อาทิตย์สุดท้ายก็คือเรื่องของวรรณกรรมในรัสเซีย
ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศรัสเซีย ในรายการพื้นที่ชีวิต วันที่ 3 10 และ 17 ตุลาคมนี้ เวลา 4 ทุ่มตรงทางไทย PBS